สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับผมเองนะเจ้าของช่อง วันนี้เราจะมาพูดถึงเพื่อนในห้องเรียนกัน แต่บางคนจะเอ่ยชื่อไม่ได้นะ คนที่หนึ่ง โดยคนนั้นเขามีชื่อว่าฮีโร่ เขาเป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างดีไม่ได้ใจร้ายอะไร ออกจะนิสัยดีมาก เขาวิ่งเร็วค่อนข้างเร็ว ขัดกับร่างกายของเขาที่ผอมแห้ง เขาเป็นหนึ่งในเพื่อนที่ผมอยากจะเจอ และก็ผู้คุมก็อาจจะอยากจะเจอเขา คนที่สอง ผู้ช่วยฉันด้วยอะซอมบี้มันบุกมาแล้ว ขอร้องล่ะช่วยฉันที ถ้าหากนายช่วยฉันฉันจะไปซื้อไก่ป๊อปให้นาย แกลองกินนี่ดูบ้างไหมล่ะซอมบี้ สรุปแล้วเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีเหมือนกับเพื่อนคนก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไป คนที่สาม ฉันไม่รู้สึกกลัวใครด้วยความพูดมากๆ แต่ว่าสำหรับคนนี้ มันทำฉันรู้สึกไม่ดี ว่ายังไงนะแกจะให้ฉันพูดถึงไอ้ปีศาจนั่นทำไม ไม่ไม่แล้วว่าแค่อยากสุภาพคุณเหรอเออแกพูดอย่างนั้นเหรอ เอาโกงบ้าออกไปจากฉันนะฉันไม่รู้อะไรเลย นายไม่มีทางเข้าใจความคิดที่อยู่ภายใต้จิตใจเจ้านั่น และก็ไม่มีทางที่จะเป็นมิตรกับมันได้เลย